ดุสิตาภูมิ สวรรค์ชั้นที่4 ดุสิตา แปลว่าแดนอันที่อยู่ของเทพ ผู้อิ่มเอิบในทิพยสมบัติแห่งตน หรือแปลได้อีกอย่างหนึ่งว่า แดนอันมีแต่ความสุขอุดมอิ่มเอิบ มีกฎสวรรค์อยู่ข้อหนึ่งว่า ก่อนที่พระโพธิสัตว์ จะมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ในมนุษย์โลก จะต้องสถิตณสวรรค์ชั้นดุสิตก่อน เพื่อรอการจุติลงมาเกิด และเมื่อถึงเวลาอันเหมาะสม เหล่าเทวะทั้งหลายก็จะมารวมกัน และทูลเชิญให้พระโพธิสัตว์ ลงมาตรัสรู้ ก่อนที่พระสกทาคามี จะสำเร็จเป็นพระอรหันต์ หากยังไม่สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ในชาตินั้นๆก็อาจจะขึ้นไปบังเกิด อยู่ในสวรรค์ชั้นดุสิตพักหนึ่ง เพื่อรอการตรัสรู้ในอนาคต ก่อนที่พระพุทธเจ้า จะเสด็จลงมาประสูติเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ เคยเป็นเทวบุตรนามว่า เสตเกต บังเกิดอยู่ในสวรรค์ชั้นดุสิต และพระศรีอริยเมตไตร ซึ่งจะทรงตรัสรู้ในอนาคตข้างหน้า บัดนี้ สถิตอยู่ในสวรรค์ชั้นดุสิต เป็นเทวบุตรนามว่า นาถะ จากการที่สวรรค์ชั้นดุสิต เป็นที่อยู่ของพระอริยะ และพระโพธิสัตว์ ทำให้สวรรค์ชั้นนี้ มีความยิ่งใหญ่ สวยงามที่สุดในสวรรค์ทั้ง6ชั้น อีกทั้งเป็นภูมิ ที่ปรารถนาของพุทธศาสนิกชน เพราะหากได้ไปบังเกิดณสวรรค์ชั้นนี้ ก็จะได้พบกับพระอริยะ และพระโพธิสัตว์ ที่รอคอยลงมาตรัสรู้ เป็นพระพุทธเจ้า ผู้ปกครองสวรรค์ชั้นนี้ คือท้าวสันตดุสิต ทรงเป็นพหูสูต และได้สดับพระธรรมเทศนาเป็นอันมาก ในสวรรค์ชั้นนี้ มีการประชุมฟังพระธรรมเทศนาทุกวันพระ เหมือนกับสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พระนางสิริมหามายา เมื่อสิ้นพระชนม์แล้ว ก็เสด็จอุบัติณสวรรค์ชั้นดุสิตเป็นเทวบุตร อาณาถบิณฑิกาเศรษฐี เมื่อถึงแก่กรรมแล้ว ก็มาบังเกิดณสวรรค์ชั้นดุสิตนี้ เช่นเดียวกับพุทธมารดา และธรรมิกาเศรษฐี พระนางมาริกา พระติสสะเป็นต้น อายุของเทวดาในสวรรค์ชั้นนี้ ยาวนานกว่าสวรรค์ชั้นยามา2 เท่า คือ 4,000 ปีทิพย์ เท่ากับ 576 ล้านปีในโลกมนุษย์ วันหนึ่งคืนหนึ่งของสวรรค์ชั้นดุสิต เท่ากับ 400 ปีในโลกมนุษย์ การที่จะไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิตได้นั้น ในสังคีติสูตร กล่าวไว้ว่า ต้องทำทานรักษาศีล และตั้งจิตปรารถนาให้ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นนั้น แต่มีบางสูตรกล่าวว่า หากรักษาอุโบสถศีล หรือศีลแปด แม้ไม่อธิษฐาน ก็ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิตได้ ในพรรษาที่7หลังการตรัสรู้ พระพุทธเจ้า ทรงแสดงยมกปาฏิหาริย์ปราบพวกดีลถี จากนั้น ทรงพิจารณาเห็นว่า เป็นธรรมเนียมของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย หลังจากปราบดีลถีแล้ว จะเสด็จขึ้นไปโปรดพุทธมารดาในสวงสวรรค์ ทรงเลือกสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เพราะหากพระองค์เสด็จไปที่สวรรค์ชั้นดุสิตโดยตรง เทวดาชั้นที่ต่ำกว่านั้น จะไม่สามารถขึ้นไปฟังธรรมได้ หากเสด็จไปที่ดาวดึงส์ เทวดาชั้นสูงกว่าสามารถเสด็จมาฟังธรรม ในสวรรค์ชั้นที่ต่ำกว่าได้ เมื่อพระพุทธเจ้า เสด็จถึงสวรรค์ดาวดึงส์เทวโลกแล้ว ท้าวสักกะเทวราช และเหล่าเทวดา ต่างรีบรุดมาเข้าเฝ้าด้วยความยินดี จากนั้น ท้าวสักกะ ได้รีบไปเชิญพระพุทธมารดา มาจากสวรรค์ชั้นดุสิต ให้มาร่วมฟังธรรมของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้า ทรงแสดงพระอภิธรรม7คัมภีร์ กล่าวกันว่าเป็นระยะเวลา3 เดือนในโลกมนุษย์ หลังจากที่พุทธศาสนิกชน ได้เห็นพระพุทธเจ้า แสดงยมกปาฏิหาริย์ปราบดีรถีแล้ว ก็ไม่เห็นพระพุทธเจ้าอีก ต่างก็ปรารถนาต่างๆนานา ว่าพระพุทธเจ้า เสด็จหายไปไหนแน่ จนกระทั่งพระโมคคัลลา และพระสารีบุตรประกาศแจ้งให้ทราบโดยทั่วกันว่า พระพุทธเจ้า จะเสด็จกลับมาในอีก3 เดือนข้างหน้า หลังจากที่พระพุทธเจ้า แสดงพระอภิธรรมจบสิ้นแล้ว ก็เสด็จกลับมนุษย์โลกที่สังกสนครในวันออกพรรษา ที่เรียกกันว่า เทโวโลหณะ ซึ่งแปลว่า เสด็จลงมาจากเทวโลก ระหว่างประทับหน้าดาวดึงส์ พอแสดงธรรมเสร็จเป็นช่วงๆแล้ว ในเวลาบิณฑบาตทรงลงมายังมนุษย์โลก พระสารีบุตรเข้าเฝ้าอุปถาก พระพุทธเจ้าทรงแสดงพระอภิธรรม ที่ทรงแสดงบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ให้พระสารีบุตรฟัง ต่อมา พระสารีบุตร ได้แสดงพระอภิธรรมนั้น ให้แก่สงฆ์บริวาร500 รูป